สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะซีเชื่อว่ายุคสมัยนี้ใครๆก็อยากมีเรตติ้งดีๆ อยากมีเพื่อนเยอะๆ อยากถูกกดไลค์เยอะๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโดนเลิกคบบนโลกออนไลน์ต้องดูตอนนี้ค่ะ หลายคนยอมทำอะไรแปลกๆค่ะ เพียงเพื่อให้คนกดไลค์เยอะๆ อยากมี friend ย่อมไม่อยากถูก unfriend ซีแปลไทยคำนี้ว่าเลิกคบบนจอ ผลสำรวจล่าสุดจากเทคโนโลยีสยามเผย วัยรุ่นไทยโกรธง่ายเหลือเกิน เห็นอะไรไม่ถูกใจบนสังคมออนไลน์ ก็กดลบข้อความ กดซ่อน หนักข้อเข้าไม่พอใจเพื่อนคนไหนบนออนไลน์ ก็กด unfriend
บางคนเขาก็เยอะครับโพสต์รูปโพสต์อะไรเงี้ยมันบางทีก็รำคาญบางรูปก็ไม่ได้อยากจะดู
เคยบล็อกครับ มันเป็นเพื่อนสมัยเก่าครับมันมาขายตรงบล็อกทิ้งเลย
พวกเกรียนๆแล้วก็ใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพ
เคยแต่โดนเขา unfriend ผมไม่เคย unfriend ใครด้วย
สามข้อต่อไปนี้ทำแล้วโดนเลิกคบแน่ๆ หนึ่ง คอมเมนต์เกินพอดี แรงใส่กันเพราะคิดว่าไม่เห็นหน้า จนนำไปสู่การทะเลาะกันนอกจอก็มี สอง เขียนข้อความไร้สาระไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ อ่านแล้วไม่สร้างสรรค์น่ะ สาม คิดต่างการเมืองหรือศาสนา ผลสำรวจว่าจะนำไปสู่การเบาะแว้งและเลิกคบได้ง่าย ส่วนข้อสุดท้ายไม่ถึงกับเลิกคบ แต่เซเลบบางคนบ่นพรำๆว่ารำคาญจัง คือคอมเมนต์แบบไม่สนใจคนโพสต์อะไร เน้นฝากร้านขายของ ลบแล้วก็ยังมาโพสต์อีก อันนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วค่ะ แต่ผิดมารยาทการใช้สังคมออนไลน์ บางคนเจอเพื่อนที่มารยาทบนจอไม่ดี ก็มีแนวโน้มที่จะคุยกับเพื่อนคนนี้น้อยลง ไปจนถึงเลิกคบจริงๆ ไม่ใช่แค่ unfriend ในจอก็มีนะ ปิดท้ายในการสำรวจตัวเองเลยว่าเพื่อนคนไหน unfriend เราบ้าง ลองใช้ Unfriend Notify ไม่ใช่แอป แต่ต้องไปโหลดมาติดไว้ในหน้าเว็บเบราว์เซอร์ Chrome ติดตั้งแล้วก็กดเข้าไปดูในส่วนของ Lost Friend รู้เลยใครเลิกคบเราไปแล้วมั่ง แต่หวังว่าซอฟต์แวร์ที่ซีได้พูดขึ้นมานี้นะคะ จะไม่ทำให้หลายคนเสียใจหรือทะเลาะกันนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ black berry ฮึดอีกรอบ เตรียมส่งสมาร์ทโฟน แซด สาม และ คิว ยี่สิบ เน้นชิงตลาดมือถือระดับกลาง ญี่ปุ่นผุด ear switch คอมพิวเตอร์แบบใส่เข้าไปในหู ใช้บอกทางและตอบทุกเรื่องที่เราอยากรู้ Apple เปิดตัว car play ระบบ iOS สั่งงานในรถยนต์ ลงรถยนต์หรูอย่าง Benz Volvo และ Ferrari ก่อน เอเลน ดีเจเนเรส ถ่ายรูปเซลฟี่หมู่ดาราเวทีออสการ์ลง Twitter ทำสถิติคนรีทวีตสูงสุด สี่แสน ครั้งใน สามสิบ นาที Lenovo สวนกระแสตลาด พี ซี วูบ เบนเข็มจับตลาดอุปกรณ์พกพาตั้งเป้าขายสมาร์ทโฟนถึง หนึ่ง ล้านเครื่อง หวังว่าเนื้อหาในตอน Unfriend ตอนนี้จะทำให้คนที่เป็นเพื่อนกันไม่ว่าจะในจอหรือนอกจอเข้าใจใส่ใจและยอมรับในความแตกต่างของแต่ละคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ